ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ หรือวอเจริญรถบ้าน วันนี้มีสินค้ามานำเสนอ มีสินค้ามาอัปเดตค่ะ อย่างฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งออฟฟิศนะคะ ที่เป็นชื่อของวอเจริญรถบ้าน เอ่อ จะมีโรตารี่มือสองกับมือหนึ่งไว้คอยจำหน่ายค่ะ แล้วก็พวกผาน พวกผานแบบต่างๆค่ะ อย่างโรตารี่ขนาด ตัวนี้น่าจะเป็นเมตรหกสิบนะคะ เมตรหกสิบ เมตรหกสิบตาช้างค่ะ สามหมื่นเจ็ด ตัวนี้ส่วนกลุ่มนี้ก็จะมี สามหมื่นสอง สามหมื่นเจ็ด ค่ะ ขนาดเมตรหกสิบเหมือนกันค่ะ มีของสยามสโตล่าด้วย มีของตาช้างด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมือหนึ่งค่ะ มือหนึ่ง ผานห้าผานพวนค่ะ มีเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ สี่ตัว บวกกับเดิมอีกสองตัวเป็นหกตัวค่ะ ผานพวนมือหนึ่งราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กับ สามหมื่นสองพัน นะคะ มีสองรุ่นสองขนาดค่ะ โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า มือสอง สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ตัวขุดมันแบบใหม่ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทค่ะ ผานพวนก็มีโรตารี่ค่ะ ของโชคชัย ซี เอ เอ็ม ค่ะ ผลิตสั่งตรงจากโรงงานโชคชัยค่ะ มีขนาด หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ แล้วก็เมตรหกห้า ราคา สี่หมื่นสี่พัน เป็นราคาอัปเดตหน้าร้านนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งนอกพื้นที่ค่ะ เป็นราคาที่เข้ามารับกันหน้าร้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นรถอัปเดตฝั่งนู้นค่ะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ มาต่อที่ฝั่งนี้นะคะ เป็นรถที่รอเก็บงานค่ะ นี่ก็เป็นทีมช่างของเรา แล้วก็ตัวคานโค้งนี่ว่างเนาะจ้ะ แอล สามหกศูนย์แปด คานโค้งตัวนี้ว่างค่ะ เป็นรถรอเก็บสภาพอยู่ค่ะ ราคา
อ๋อเก็บสภาพพร้อมใช้สั่งจอง
ถ้าเก็บสภาพพร้อมใช้แล้วสั่งจองเราได้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ
สองแสนสี่
สองแสนสี่นะคะ เป็นราคาประมาณนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด คานโค้งค่ะ แล้วมาต่อกันที่ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที คันนี้ค่ะ สามเก้าสาม ที คันนี้เท่าไหร่นะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ลูกค้าจองไว้อยู่ค่ะ ติดจองอยู่ค่ะ แล้วก็ สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ก็ติดจองค่ะ แล้วก็ยันมาคันนี้เป็น อี เอฟ สามสิบห้า แรงนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นดันหน้าใหม่นะคะ เป็นคันที่ยังอยู่ในคลิปเมื่อวันก่อน ค่ะ เสียงท่อเพราะมากค่ะ ค่ะ เรามาดูกันคร่าวๆนะคะ มาต่อกันที่อีกคันหนึ่งค่ะ ยันมาสามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปค่ะ ตัวท็อปคันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ เป็นตัวที่ยังอยู่ในคลิปเมื่อวันก่อนเช่นกันค่ะ ยันมายังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เค อาร์ ที กันค่ะ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัดค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีดันหน้า ตัวรถดันหน้าแล้วก็หางสามนะคะ เป็นหางสาม หางสามตัวนี้ค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ เค อาร์ ที
เจ็ดถึงห้าหมื่น ไปเรื่อยๆ
แล้วก็จะมีตัว สามศูนย์สี่ เอ ค่ะ ตัวนี้ราคา
ยูเอ็มไทซัน
เขาเรียกอะไรนะยูเอ็มไทซันค่ะ
ยู เอ็มไทซัน ตามสภาพ
ขายตามสภาพว่างั้นราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทถ้วนค่ะ ลองเข้ามาชมกันได้นะคะกับไทซันคันนี้ค่ะ ก็จะมีข้างหลังวันนี้ค่อนข้างที่จะเละนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเรานะคะ ที่มาขออนุญาตใช้พื้นที่เพื่อนบ้านกันค่ะ แอล สามสองศูนย์สอง ดี ที คันนี้คูโบต้าเก่านอก
เจ็ดหมื่นเก้า
อ่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้า
นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เก่านอกคันนี้ยังว่างค่ะ แล้วก็ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คันนี้ก็ยังว่างค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้ก็ว่างนะคะ ดันหน้ากับหาง
บอกเขาคันนี้มาใหม่
เป็นรถอัปเดตที่เข้ามาใหม่ค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
เดิมๆสวยๆ สีเดิมๆของเขาตามนี้มาเลย บอกเขาแล้วสีเดิมๆ
สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้สวยๆเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆค่ะ เดี๋ยวมาส่องดูข้างๆกันสักหน่อย
ค่ะ แป๊บนึง เดินไปถ่ายให้ดู
สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับหางหกสีเหลืองแบบนี้นะคะ
ยังไงเห็น
มาต่อที่รถเกี่ยวข้าว อีซากิ สามสองสอง นะคะ ราคาอยู่ที่
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เจ็ดสิบเก้า
หมื่นเก้าพัน บาทถ้วนค่ะ มาต่อกันที่ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ค่ะ คูโบต้าใหญ่ๆ คันนี้สามแสนแปดหมื่นสามแสนเท่าไหร่นะ คันนี้สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะคะ คันที่อยู่ในคลิปเมื่อวันก่อนค่ะ ลองตามดูได้ค่ะ คันนี้ แล้วก็ เอ็ม ห้าพัน คันสุดท้ายค่ะ เอ็ม ห้าพัน คันนี้ราคาอยู่ที่
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทถ้วนค่ะ เอ็ม ห้าพัน ดันหน้านะคะ อันหน้ากับหางห้าค่ะ สี่ห้า ดี ไอ คันนี้ติดจองอยู่ค่ะ
การนั้นติดจองไปแล้ว
เรามาดูการทำงานของ เอ็ม ห้าพัน นะคะ น่าจะติดหล่มแน่ๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ พื้นที่การทดสอบของเราก็อาจจะอ่วมนิดนึง วันนี้มีนำเสนอสองคันนะคะ เอ็ม ห้าพัน สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ ได้ตัวรถกับหางห้านะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ เรามาดู สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้นะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้มาพร้อมกับดันหน้าแล้วก็หาง หางห้านะคะ คันนี้เข้ามาใหม่ค่ะ สีเดิมๆค่ะ เพิ่งเข้ามา ใครหา แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อยู่คันนี้ก็ไม่น่าพลาดเลยค่ะ เดิมๆค่ะ ดินมันเละการไถการโชว์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเละนิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่เข้าร่องเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ เอาดันหน้าลง ใครสนใจก็โทรเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ วันนี้ที่เป็นรถอัปเดตเต็มสต็อกหน้าร้านของเราค่ะ สนใจคันไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวเราทำคลิปให้เพิ่มเติมนะคะ ติดต่อแอดไลน์เพื่อที่จะขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ว่าเอ่อ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่งค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวอเจริญแทรกเตอร์ของเราด้วยนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัด อุดรธานีค่ะ